อันนี้ผมจะมาก่อไฟ โดยต้มมาม่าโดยใช้ถุงมาม่าต้มมาม่านะ นี่กำลังก่อไฟอยู่นะ ก่อไฟก่อน เราไม่มีอะไรเลยวันนี้เรามาทำ เราเข้ามาในสวนเราไม่มีอะไรเลย นะมีแต่ ข้าวกับมาม่าอย่างเดียวจะใช้ถุงมันนี่แหละต้มมันกิน ไฟแช็ก ก่อไฟก่อน เสร็จแล้ว เรียบร้อย เราก็จะผ่าฟืนใช้ขวานแกะขวานก่อน ตอนนี้ฟืนไม่พอนะต้มมาม่าไม่สุก นี่ครับสวยมาก นี่ตรงนี้เลย กดไฟก่อน ต่อไปเราก็มาทำที่ต้มมาม่ากัน นี่เลย นี่เห็นไหมได้แล้ว เราจะใช้กล้วยนะ เราไม่ใช้เชือกเราใช้เชือกไม่ได้เราจะต้องใช้กล้วย ในการทำ แกะมาม่าเลย แกะฝาดีๆนะ นี่ บิดให้มันลงก้นข้างล่าง เราจะมาลองทำดูกัน เขาบอกว่าต้มได้ เราก็ต้องต้มได้ถุงมาม่าเราก็ต้องต้มได้ มาม่ากินเสร็จใช่ไหม ใส่เครื่องปรุงทิ้งเข้าไป นี่ ใส่เครื่องปรุง นี่ เดี๋ยวเราต้องเตรียมถ้วยก่อน ที่นี่เราก็มีถ้วย ล้างถ้วยดีๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอามาม่าเราเทใส่นี้ เราต้มเสร็จแล้วเราจะเอามาม่าเราเทใส่นี้ เราก็มาทำเลย ทำอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็เอากล้วยมัด1 จุด 2 จุด เพราะว่ากล้วยมาไฟมันไม่ไหม้ มัดดีๆเลยนะ ทำอย่างนี้เลย นี่เราก็จะเทน้ำใส่ลงไป เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็เทน้ำใส่รูนี้ นี่น้ำของเราอยู่นี่ อุ้ยฝาหล่นเราก็เทน้ำเลย เทลงไปเยอะๆหน่อย โอเคได้แล้ว เราก็มาทำไฟให้มันดีๆนี่เห็นไหมต้มเลย อุ้ยเรียบร้อยครับหล่น หล่น หายนะไอ้นี่เรามันไม่อยู่นะแต่มันเสื่อมหล่น ต้องมัดเยอะหน่อยลึกๆหน่อย ต้องเปิดฝาให้มันด้วย เอาแล้วนะต่อไปเราก็ทำกันต้ม ต้มเลย แน่ถุงมาม่าต้มมาม่าได้นะ ต้มน้ำนิดนึงน้ำไหมถุงมาม่าต้มมาม่าได้จริงๆ อย่าไปลงตรงอย่าไป ลงตรงเปลวไฟแรงๆนะมันจะไหม้ เอาตรงที่มันค่อยมีเกลียวอ่ะ เห็นไหมต้มมาม่าได้จริงๆนะ ถุงมาม่าต้มมาม่าได้จริงๆฮ่าฮ่าฮ่าเราได้กินแล้ว เวลาเราเข้าป่านะเราไม่มีอะไรกินนะเราก็เอามาม่าไปนะเราทำอย่างนี้แหละ ใช้ถุงมาม่าต้มมาม่า ใช้ถุงพลาสติกต้มน้ำดื่ม ใช้ขวดน้ำพลลิตรเนี่ยต้มน้ำดื่มได้นะครับ เราต้มน้ำดื่มเนี่ยเราเอา เราจะลวกกาแฟลวกอะไรก็ได้นะเราใช้ขวดน้ำพลลิตรเนี่ยต้มน้ำดื่มได้นะ เห็นไหมต้มมาม่าเห็นไหมก็จะสุกแล้วเดือดแล้วเย้
แต่ว่าถุงมาม่าต้องต้มมาม่าได้
เวลาเราทำอะไรนะเราก็ต้อง มีความคิดแบบถุงมาม่านี้ เห็นไหมใกล้จะสุกแล้วเนี่ย หลายนาทีแล้วเนี่ย เดือดแล้วเนี่ยปุ๊บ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 เนี่ยเดือดแล้วเนี่ยปุ๊บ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 เนี่ยเห็นไหมเดือดแล้วเดือดแล้ว ใกล้จะได้กินแล้วเดือดแล้วเดือดแล้วเห็นไหม เดือดแล้วสุกแล้วเย้ได้กินแล้วเย้สุกแล้วต่อไปเราก็มาเทใส่ถ้วยเลย เพราะว่าที่เนี่ยเราก็มีถ้วยมีอะไรไว้อยู่ที่นี่เหมือนกัน เทเลยเห็นไหมสุกแล้ว น่ะนับมันมาก่อน ส่วนอันนี้ต้องเอาออกจากไม้ก่อน ไหนสุกแล้วโอ้ยเยี่ยม เยี่ยม ถุงมาม่าต้มมาม่าเยี่ยม <laughs> เสร็จแล้วเวลา เราต้มมาม่าเสร็จเราเอามาเผาไฟไม่มีน้ำอยู่ข้างในมันก็ไหม้ครับนี่เห็นไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยครับนี่ เราใช้ถุงมาม่าต้มมาม่าได้กินแล้วครับ สุดยอด